เที่ยงนี้ผมก็ใค่อยากกินก๋วยเตี๋ยวครับ ก็เลยมาซอกกินก๋วยเตี๋ยวร้านลำๆในตำบลแม่ออเนี่ยนะครับเนาะ แล้วผมก็มาเจอร้านก๋วยเตี๋ยวแห่งหนึ่งครับ ที่ข้างวัดจำผักกูดนะครับ ผมก็เลยจัดนี่เลยครับผม เป็นก๋วยเตี๋ยวโครงไก่ครับ นี่ซึ่งเปิ่นก็มีเท้าไก่หรือว่าตีนไก่มาให้ตัวนะครับ โอ้โห บัจใจก๋วยเตี๋ยวเป็นถ้วยแล้วเป็นกะละมังเลยนะครับผม ถ้วยชามขนาดใหญ่เลยนะครับ ลองเทียบกับถ้วยก๋วยเตี๋ยวปกติพอเราดูผมจะกินเสี่ยงก่อนนี่ ถ้วยชามนี่บะเล็กบะเล่นเลยครับดูพอเส้นบะกะฮือมานักขนาดนะครับ โอ้ยเส้นแบบลวกมาฮ้อนๆเลยครับผมน้ำซุปหอมหอมครับนี่อร่อยจริงๆครับนี่ครับผมดูพอเส้นบ่เนาะคือมานักขนาดนะครับ อันนี้ผมสั่งแบบพิเศษหกสิบบาทนะครับผมควันออกจุ้งจุ้งจุ้งดูลวกมาสดสดฮ้อนๆใหม่ๆเลยนะครับผม นี่เดี๋ยวเรามาจิ้มพอน้ำซุปไปแล้วครับเนาะ น้ำซุปนี่ฮีโปรแกรม อืมโอเคลำลำลำผ่านเลยครับน้ำซุปเป็นหม้อหม้อครับเนาะ นี่ครับเส้นเปิ่นก็เหนียวนุ่มลวกมาใหม่ๆเลยนะครับโอ้ยลำแต่แต่ผมกินหมดเลยนะครับผม ไผใครอยากจิ้มก็มาที่ข้างวัดชำมะกูดตำบลแม่อ้ออำเภอพานจังหวัดเชียงรายนะครับเน้อลำแต่แต่ครับ